แล้วจัดแจงแต่งกายเอ่ยพลายชุมพล แล้วจัดแจง แต่งกาย แล้วจัดแจงแต่งกายเอ่ยพลายชุมพล แล้วจัดแจง แต่งกายเอ่ยพลายชุมพล ปลอมตนเป็นมอนใหม่ ดูคมสันเอ่ย นุ่งผ้าตามากรุกเอ่ยของรามัน นุ่งผ้า ตามากรุก เอ่ยของรามัน ใส่เสื้อลงยัน ยอมหวานยา ขอผูกผ้าพระเจียดเอ่ยของอาจารย์ขอผูกเงอผ้าพระเจียดเอ่ยของอาจารย์โอมอ่านเสกพง พัดนา ย ข้าตะกรุด ทนทองเอ่ยของบิดาข้าตะกรุด ทนทองเอ่ยของบิดา ผูกผ้าสีทับทิม ริมคลิปทองเอ่ย คือหอกสัตโลหะ ชนะชัยคือหอกสัตโลหะ ชนะชัยเหมือนสมิงมอนไม้ ดูไว้วอง ขุนแผนขี่สีหมอก เอ่ยออกลำพองขุนแผนขี่ สีหมอกเอ่ยออกลำพองชุมพลคืนกะเลียวพยองนำโยธา